สวัสดีครับนี่คือ นกพิราบนะครับ นกพิราบมากินข้าวเห็นไหม เป็นจ่าฝูงนะตัวนี้เป็นจ่าฝูงเรียกว่าตัวที่ใหญ่นะใหญ่กว่า ตัวอื่นนะฮะแล้วเขาตัวสวยด้วยนะผิว ดูความสง่ากันหน่อยเห็นไหมเห็นไหมเอ๊เห็นไหมเออลีลา กันนะเนี่ยนี่กันหวงหวงตัวเมียนี่นี่ตัวเมียแฟนเขานะเออเออนี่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  แฟนเขาก็ยังหวงข้าวอยู่ อ่าเห็นไหมแฟนเขานั่นเนี่ยไปไหนแล้ว เออเดี๋ยวก็มาเอามากินข้าวต่อมากินข้าวต่อเร็วเร็วมากินข้าวต่อ หวงนะไม่ยอมให้ใครอื่นมากินข้าวดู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  ไล่เขาเนี่ยเอ๊ ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เลยนะ เนี่ยสวยนะเนี่ยตัวเนี้ยโอ้หมุนไปหมุนมาเห็นไหม ยิ่งกว่าวันเรียกว่าลำมวยอีกนะไหว้ครูสิบทิศเลยนะเนี่ย เนี่ยเก่งนะน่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 ะเห็นไหมเอ๊ะเนี่ยเนี่ย เป็นจ่าฝูงนะตัวใหญ่กว่าเขานะครับดูดิดูดิครับเนี่ย ขนาดข้าวนี่ยังหวงแน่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 หวงละหวง แน่แต่ตัวใหญ่นะฮะแต่ตัวใหญ่ สงสัยก็เหมือนว่าเป็นพี่พี่ใหญ่นั่นแหละเออตัวใหญ่กว่าเขา หรือว่าใหญ่เพราะแย่งเขากินว่าไม่รู้นะเออ นกพิราบนะครับเป็นนกสื่อสารในสมัยก่อน นะสื่อสารเรียกว่าไอ้เรียกว่า เขียนกระดาษนะผูกติดกับขานะแล้วก็ส่งไป แต่ละที่แต่ละจังหวัดนะครับอ่ามันคุ้นเคยกับการ ไปบ้านนู้นบ้านนี้แน่ๆเห็นไหมอ่าจ่าฝูง น่าจะเอาไปทำอืม ก็เรียกว่าเอาไป เป็นทำพันธุ์นะเนี่ยดุนะดุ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 มากเลยครับ นกพิราบนะครับนกพิราบนะครับน่า อ่ากินกำลังกินข้าวนะ กำลังกินข้าว จะกินจะกินเห็นไหม จ่าฝูงนะครับนี่คือนกพิราบนะครับนกเรียกว่า อยู่ในประเทศไทยนะครับอยู่มาในอ่าประวัติการเป็นนกสื่อสารนะครับ นะ ดูนะครับนี่คือความสง่างามของนกพิราบที่เป็นจ่าฝูงแน่เห็นไหม อ่า ขอบคุณครับ LUANG CHANNEL นะครับ เรื่องของนกน่าเรียกว่าชมรมคนรักสัตว์นะครับสัตว์ทุกประเภทนะ สวัสดีครับ